ชาดกชาติที่137 รุกขธัมมชาดก ธรรมะสำหรับต้นไม้ บุญเวินดวงเด่นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มีญาติพวกพ้องมากเหมือนมีแขนขาเพิ่มเติม พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่า มีญาติพวกพ้องมากย่อมเป็นการดีเช่นเดียวกับ ไม้ในป่าที่มีจำนวนมากต้นไม้ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวถึงจะงอกงามใหญ่โตสักเท่าใดลมพัดมาก็โค่นลงไปได้จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละน้อ เราฟังเอ่ยฟังนิทานเนาะเอาเรื่องโพธิสัตว์500 ศาสตร์ มาขอลำประกาศไว้ สะดกให้ แก่หมู่เฮา ศรัทธาเจ้า ให้คอยฟัง เด้อแฟนแฟนเออโอ้ยนาเออ โอ้ยละนา อันนี้หันมาฟังเรื่องนี้คนมีวาสนาหลาย เขาเป็นสายจันทานตำสกุลบุญหน่อย จันทานมีเมียทอนซ้อนซ้อนทั้งทองใหม่ อยากกินผลมากไม่จนหายจนได้ให้ว่าหำฮอน จันทานเห็นกูซ่อนอยากหมักม่วงก็เลยไป ลักในสวนพระราชาพระราชา ดอกคำคืนเดินคอย หาทางลงบ่เห็นโจยคือไพอินเพิ่นปิดปอง จนสีทองรับขอบฟ้ามาเจงสว่างไข พระราชานอไทยพระราชานอไทยเลยเข้าสู่ในสวน เพื่อไปเรียนวิชามันแหงอาจารย์เจ้า ส่วนอาจารย์คนเฒ่าผู้เล่าสอนผันนั่งต่ำพระ ราชาไฟกำลูกศิษย์นั้นพนังสูง จันทานอดบ่ได้เลยลงจากกำพา เลยเราไขว่าจ่าโตพระราชาไทย ป่านมมือมาไกล จะแจ้งออกเจ งว่า ผู้เป็นศิษย์ต้องนั่งไก่ผู้สอนให้ต้องนั่งสูง ผู้ข้าเดินมาดมุ่งประสงค์ว่าสิมาลัก กาหากผิดคือกันให้ทานลงท่านแม่ ผิดทั้งสามคนเท มาควรทำตัว ใหม่ พอกบทำนั่นหมอใส่ พอควรให้ดอกดินโค้ง พระราชาเกาย่องทั้งของสรรเสริญ เชิญเข้าไปของเมืองของเมืองซอยกันดูบ้าน ไปละราชาทานจันทาน จันทานเอ้ยก็ได้ ว่า พระราชาขั้นเปียงให้ของบ้านอยู่น้ำ กลางเว้นมาให้ไฟกำ ราชาทานเป็นกษัตริย์ ส่วนกลางคืนในจันทานว่าการในของบ้าน ดอกไม้แดงละนอทานเขียนคอให้ทรง นั่ง อยู่ในวังขั้นเจิญเกินจึงไปอื่นผู้คอง ความอยากลูกพี่อยู่ท้องผ้าให้พี่มีสุข หมอจันทานพ้นทุกข์ได้นั่งคล้องเมืองบาน ตามพระราชาทาน ได้บัญชา คำสั่งราชทานแต่งตั้งแต่วันนั้นดอกต่อมา ในนิทานเรื่องนี้เป็นแห่งธรรมคำสอน คนเท่ามีฐานะยากจนทนเข็น เข้าลบมาไว้พระราชา พระราชาขบ วา เข้าลบทำถูกต้อง บ่มองเศร้าละหงเฮือง สุภาษิตทุกเรื่อง ประจำอยู่คาถา สัตตธรรมโม คะโลกาตโพ ให้จื้อจำเอาไว้ คนเฮาควรย่อให้เข้าลบสัตว์เข้าลบสัตว์ทำเอ้ย สิสู้คำ ถูกสิ่งอย่าง เสื้อพ่ งใส่กะใดกะตามสร้างเข้าลบธรรม ทอนั้น เจริญขึ้น แม่ลาสองใสเจริญขึ้น แม่ลาสองใส ศรัทธาไทย เอ้ยโอ้ยนาเอ้ย โอ้ยโอ้ยละนา
พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่า มีญาติพวกพ้องมากย่อมเป็นการดีเช่นเดียวกับ ไม้ในป่าที่มีจำนวนมากต้นไม้ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวถึงจะงอกงามใหญ่โตสักเท่าใด ลมพัดมาก็โค่นลงไปได้